ก็ต้องเตรียมความพร้อมกันดิเออาไปเอาแพ้มาแม่งขายที่หน้าอีกมันยังไม่ได้ซ้อมอะไรกันเลยซ้อมทีมอ่ะท่านได้ซ้อมกันดิ
ใช่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ส่วนในตัวกากินังเดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยน player ปุ๊บผมผมไปอยู่แล้วผมผม run ให้ยาวๆอ่ะสมมุติว่าจบมาแพ้มาชนะมาเต็มบบต่อเลย เออแล้วไงต่อเอาเล่าดิ
คือในดรอปห้าพี่แล้วทีเนี้ยคือมันมีแก๊งหนึ่งยังเล่นไม่จบผมก็เลยไอ้กับกากีนางผมก็บอกก็รอก่อนใช่ไหมพี่เพราะมันรอจับสี่สี่
เออ
แล้วก็แบบเหมือนเขาอธิบายให้ผมฟังแล้วเขาก็เฮ้ยเฮ้ยแล้วผมบอกว่าพูดดีๆครับพี่มีอาการอะไรเขาก็บอกมันก็ด่ากูไม่ได้มีอาการในสัตว์มันก็ขึ้นมาเลยพี่
ขึ้นมาเลย
แบบมันด่าผมบอกว่าพูดดีๆก็ได้พี่อย่ามีอาการกันอย่าอย่าอย่ามีอาการดิแล้วเขาก็บอกมาว่ากูกูไม่ได้มีอาการเลยเลยไอสัตว์อย่างเงี้ยแล้วก็ด่าผมใหญ่เลยพี่
ดูคน
มันคงมองว่าเองไปบอกมันว่ามีอาการอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อะไรถ้าไม่พอใจอ่ะ
สีน้ำเงิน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 
ซอยซ่าบอก
ใช่เหรอ
กดมือมันกับว่าสายลา
เดี๋ยวผม overlay ให้ดูก็ได้พี่ผม overlay ไว้หมดเลย
แก๊งที่เล่นนานนะมิลเลอร์แก๊งที่เล่นนานนะเนี่ย
ไม่พี่พี่พี่เด็กก็ฟังใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
เล่นมายังอ่ะ
วันนี้ใครขาดบ้าง
หาลูกหาเด็กไม่เจออาชีพไม่เจอ
ดูก่อนสล็อตวันนี้ใครขาดมองโบอะไรไปซ้อมยังแพ้มันอยู่เลยไอ้เหี้ยถ้าแพ้มาอีกนี่แบบหมาเลยนะเดี๋ยวขอแป๊บนึงดูคนก่อนไอ้แลนดูดิว่าใครขาดบ้างอะหรือว่าสล็อตครบ
น่าจะโอชาคนเดียวพี่
ใช่ไหมโอชาลาอีกแล้วเหรอหรือว่ามันยังไม่ตื่นไอ้ยักษ์อยู่ไหนมาคุยกับพี่ก่อนดิใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เดียวนะบนเขาคนเดียวนะ
ดักตัวเกิดดิตัวเกิดไหนตัวเกิดไหนตัวเกิด
กูเหมือนคนขาเป๋อะกูเล่นกลุ่มเนี้ย
ใจเย็นไม่ต้องรีบครับ
เหลือตัวเดียวยันเลยเจ็บแล้วดีไม่คุมตัว
ชุบผมเล่นให้
ตายักษ์แกอยู่ไหนนี่
พี่อยู่เหล็กระดับเหล็กครับพี่อยู่ระดับเหล็ก
โอเคแป๊บนึงนะถามแม่งตั้งนานไม่ตอบมีขันเงินขันทองเยอะยัง
ไอ้ลุงเดซ้ายมือ
ไม่เยอะครับ
ใจเย็นมันเดี๋ยวอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ น้องใจเย็นดิไม่ตีวันนี้ก็ตีวันอื่นไงใจเย็นเราพักแก๊งกันวันที่สิบสองนู่นน่ะ จะได้มีอะไรทำด้วย
เป็นเบอร์สี่เพื่อน
ถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าเอาแก๊งมันไหมเอาแก๊งมันแน่แหละแต่ว่าดูก่อนไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้อะโอเคปะ
ได้ไม่ได้
ได้
โอเค เราจะได้ไปเออลองลองไปซ้อมกันก่อนด้วย วันหนึ่งถ้าอยากเอาชัวร์กลัวแบบไปเล่นเลยแบบ ไม่รู้พอยไปซ้อมก่อนด้วยค่อยไปหามัน
เจอใครกากินังใช่ป่ะเราเจอกากินัง
สุดท้าย
กากีนังละกากีนังละ
ไปไหนเนี่ย
เล่นเลยก็ได้นะตามจริงมันเหม่อเล่นเลยก็ได้นะ
ใช่ไงไม่เกี่ยวอ่ะ
เจไดมอนเฮด
ก็ต้องเตรียมความพร้อมกันดิเออาไปเอาแพ้มาแม่ง ขายที่หน้าอีกมันยังไม่ได้ซ้อมอะไรกันเลย ซ้อมทีมอ่ะท่านไปซ้อมกันดิอืมโอ้ดูมันกระโดดเลยเนี่ยถ้ามันติดติดติดเบรกบูทอะมันจะกระโดดเอง
อันนี้ไปไหนเหรอครับ
นี่ไงเขาเล่น airdrop มาดูน้องๆเล่น airdrop ครับเขาน้องๆโดนด่าที่ airdrop
แต่ดอมด่า
ไปไหนใน
ด้วยเหรอครับ
ไม่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ครับแต่ว่าจะพูดยังไงคือ มีปัญหากันครับ
มาเดมาเดมาเด
มันผมอธิบายไม่ถูกอะต้องอธิบายยังไงวะขี้ข้านวะ
เดี๋ยวได้ไหมพี่
จบยังอ่ะ จบกับเขายังไอ้ยักษ์มึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่เหล็กแล้วเนี่ยยักษ์เอ้ามันไปไหนวะ
ยักษ์ไม่มีวะพี่น่าจะตาย
ไหนมันอยู่ตรงเหล็กตรงไหนวะกูไม่เห็นเลยเห็นแต่แก๊งอะไรไม่รู้เนี่ยกำลังเก็บ เออมันได้รันอยู่แล้วครับเย็น
รุ่นไหนอ่ะ
ๆลองนี้กักกินนังได้ ไม่เห็นมันอะมีลูกไหนเราได้บ้างไหมเนี่ย
ลูกลูกกิจลูกโตได้
โอ้
มันควายไอ้เหี้ยมันเหม่อเองโง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ขึ้นมา เออ คุณดู
มัน
ลุงเดชคุยกับผมตอนเช้า
มันมึนมันมึนเว้ย
คุยกับผมตอนเช้าเขาบอกว่าเขาพูดตรงๆเลย
เหี้ยเวลาก็ก็ถึงแล้วไอ้
อ่าลุง
เหี้ยรวด
ลุงคุยด้วยหน่อย ถ้าลุงบอกว่าลุงอาจจะแบบ
มันด่าใน airdrop ได้เหรอ
ลุงบอกว่า
ตอดอยู่ไหนครับพี่ตอด
มึงอยู่ไหน มามา
เล่น
อันนี้ก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอที่คุยกันอ่ะของคำแลนอะ
ไอทีอาร์
เออ ลุงลุงลุงเดชก็บอกว่า ลุงเดชก็น่าจะโดนโดนเอาออกนะบอกว่าลุงอย่าเพิ่งถอดใจ
ครับนะ
ลุงลองไปฝึกดูก่อนไหมจังหลายวัน
โดนกกนด่าอีกสามอีก
เออ
จริงๆเราคือตัวปัญหาปะวะ
เออ
FiveM อ่ะ
จริงนะเหมือนทำอะไรก็มีปัญหาเว้ย
พวกมึงอาจจะเป็นตัวปัญหาของโลก FiveM
นี่ผมพูดจริงนะเออผมพูดจริงนะพี่จุก
ไอ้ไอ้กกนด่าว่าอะไร
เออมันเหม่อพี่แล้วมันเหลือสองแก๊งสุดท้ายมันเหม่อแล้วทีนี้พี่ยักษ์ก็เลยไปตีเลย
เออแล้วไง
มาชนะมันมากันมาชนะปุ๊บไปทีมันก็ด่าเลยบอกว่าแก๊งกระจอก
แก๊งเล่นเชี่ยอะไรของมึงเล่นแบบไม่เหมือนไม่มีมารยาท
สภาให้ไอ้อันนี้ไปให้บ่ต้องเรียน
ด่าได้เหรอ
ไป
มันด่าได้เหรอ
ไม่บอกมันหน่อยให้สอนมารยาทให้หน่อยอ่ะ
จริงๆมันด่าไม่ได้นะในดอก
ก็สมมติ
คือห้ามเรียน
ก็
นะสองสามวันอ่ะ
ไม่มันไม่ได้ผิดที่เรานะมันเหม่อเองมันมันผิด
เออไม่ไม่สมว่าด่าได้ไหมด่าไม่ได้มันพูดมาแล้วอ่ะ
ซอยซ่าพี่มันก็ด่าเหมือนกันอ่ะ
มามามาคุย
ดูทรงแล้วมันไม่ชุบ
มาคุยไหมมามาคุยไหมเนี่ยตรงที่พี่ก๊อฟบอกอะรวมรวมไหนอ่ะ
อีกไหมเนี่ย ไงว่าละ
ที่เดิมที่เดิม
มันสิบวิเองอะไรหรอ
ไอ้เฮียผมไอ้ซอยซ่าผมบอกแค่ว่ารอรอเล่นพร้อมกันก็ได้ครับแม่งล่ำผมเลยเว้ย
ใจเย็น
มันอธิบายอะไรเนี่ยนะเราไม่รู้
เออ
มันอยากรีบเล่น
เล่นพร้อมกันไอ้เฮียมันจะเป็นอะไรกันนักหนาแล้วแม่งขึ้นด่าผมก่อนเลยเป็นอะไรเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
อันนี้ใครซอยซ่าเหรอ
เออซอยซ่ามันด่าผมก่อนเลยไอ้เฮียโอ้มึงเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์ก่อนเลย
ก็ไปซ้อมกันก่อน
ไปคุยที่แลนด์
เล่นก็ได้ไปไม่อย่าเพิ่งคุยเออมากลับมาคุยที่แลนด์
ให้เราอะไปคุยที่แรง
ซอยซอยซ่าแพ้สายสี่ป่ะถ้าเกิดจะไม่ผิดใช่ไหม
รออะไรอ่ะไอ้เฮียมันโคตรตึงเลยถามพี่เด็กดิแม่งพูดจักกับพูดอธิบายเฮียไม่รู้แค่บอกว่าเล่นพร้อมกันเป็นไรวะ
น้องใจเย็นเดี๋ยวค่อย
มีตะแลนอยู่ด้วยมึง
ที่แลนด์
เดี๋ยวจะแลนสั่งเปลี่ยนมีดสดิ้งเฮียดิเดี๋ยวว่าอีกสี่คนใครออกไปอ่ะไอยอีกสามคนนี่ว่าโอชากับพี่เปายังไม่มา คุณแล้วคุณมาเขามาทำอะไรแต่แต่หัววันอ่ะ
เข้ามาเดิมพันเล่นๆกับเพื่อนครับ
โอ้โหมึงได้เดิมพันด้วยเหรอเนี่ยเกวนสภาพมึง
ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
เอ้ยพี่เห็นสภาพหนูไม่ได้เดิมพันแล้วเนี่ย พี่ขับคันนี้ไปรับได้ไหม
ฮะ
ขับคันนี้ไปรับได้ไหม
รับรับไหนครับ
อ้าวก็รับไปเออส่งแก้เอ้ยไปส่งทำงานไงแล้วก็
ได้ครับขับมาเลย
ให้ไปจริงเหรอ เอาคันนี้ไปนะ
ได้
หนูนั่งมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยเหรอ
ได้ครับทำไมจะนั่งไม่ได้
แล้วถ้าพี่ขับ M ไปรับได้ไหม
ขับอะไรนะครับ
M ครับ M S X อะ
ได้ขับมาเลยคันไหนก็ได้
เออใจเย็นผมไม่ได้กลัวก็ใจเย็นดิมันยังไม่ซ้อมไม่ต้องมาพิมพ์บอกหรอกครับ ผมรู้แล้ว มันได้ซ้อมกันก่อนมันยังไม่ได้ซ้อมทีมอะไรกันเลยให้มันซ้อมไปเล่นกันก่อนสักวันหนึ่งมากันยังอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงพี่
กำลังไป
ยืนอยู่
ไปอ่ะพี่
ประมาณยี่สิบสามคนปะ
ใช่ยิบสี่ยิบสี่
ส่วนในตัวกากินังเดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยน
เอ้ย ยี่สิบสาม
player ปุ๊บผมผมไปอยู่แล้วผมผม run ให้ยาวๆอ่ะ สมมุติว่าจบมาแพ้มาชนะมาเต็มบบต่อเลย เป็นควยอะไรอ่ะไอสัตว์มึงจะเอาต่อใช่ปะมาเป็นคู่หยุดแมตช์ให้เอง
เลย
ดีค่ะพี่ตาคนหล่อของวิวโหวิวไหนเนี่ย
เขาในเมื่อเขาไม่กลัวเราอ่ะ ในเมื่อเขาไม่กลัว
มันแบบว่า
หายเลยเว้ย
อธิบายไปด้วยแล้วก็พอไอ้มิลเลอร์บอกว่ารอก็ได้มันเดี๋ยวมันอะไรมันต้อง
เออทำไมต้องมาด่า
มันก็แบบฮึฮึซักฮึฮึมันอะไรยังไงแล้วมันก็เหมือนกันนี่ก็
มันล้อหลอกเว้ยมันมันเฮมันเฮออย่างเงี้ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อแล้วพอบอกพูดดีๆก็ได้ครับอย่ามีอาการแล้วมันก็บอกว่ามีการคุยแหละมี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 โอเลย
ไอ้มิลเลอร์มาพูด
เรามีเรามี protect เรามี
เออมันเด้งเลยมีอาการคุยอะไรไอ้สัตว์
เด้งใหญ่
มาพร้อมกวนปะ
แต่การกินนังก็ด่านะอย่าโดน
กากินังก็ด่านะเงียบเลยเด็ดแม่พอเป็นกากินังก็ด่านะปล่อยไปก่อนเอาไว้ก่อน
เออปัญหาต้นปัญหาโปงไฟเว้ย
หน่อยมาหน่อย
ตาจุกแกมีความเห็นว่าไงตาจุก
อยู่หน้าไอ้
เรามันตัวตัวปัญหา FiveM ใช่ไหม
ตัวอะไรอ่ะแม่งเหมือนตัวปัญหาจริง
ไปยังผมมึงไปมีแตะเรื่องว่ะกูคือบ่มีเลยว่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยก็แค่มันมีสี่เล่นกันอยู่สามแก๊งไอ้สี่แก๊งใช่ไหมมันมีสามแก๊งที่เสร็จแล้วแล้วก็อีกสองแก๊งที่ตีกันอยู่แล้วก็ต้องรอเออผมก็แค่บอกว่าเออรอก่อนผมก็อยากเล่นพร้อมกันนู่นนั่นนี่ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นชิบหายเลยขึ้นง่ายชิบหายเลย
บอกว่าอะไร
เขาประมาณไหนเองพูดกับเขา
ไอ้ยักษ์มาคุยกับพี่ดิยักษ์
รอรอครับ ผมบอกว่ารอรอก่อนครับ
โอ้ยนะพี่ให้ผมปิดเสียงไหมหรือ
พูดกับเขา
ไม่ต้องปิดหรอกมันนี่เลย